สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับผม
ครับผม
ครับวันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับยามค่ำๆนะครับพี่น้องเขาเดินทางมาที่วัดโนนกลางตำบลเมืองแก่นอำเภอเมืองแก่นจังหวัด
ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับที่จะมาตามเล่าคำโค้งวันที่สองเนาะ
ค่ะ
วันที่สองเมษายนโอพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับกับปู่พญานาคสี่ตระกูลครับพี่น้องครับ
ค่ะ
วันนี้เรามากับแสงทองพารวยครับพี่น้องสวัสดีครับแสงทองพา
ค่ะ
ผู้เก่าผู้เดิมครับ
รวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เฮากะมาอยู่ที่วัดโนนกลางเนาะค่ะอ่าตำบลเมืองจันทน์อำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮากะสิมาจุดธูปเนาะค่ะขอโชคขอลาภกับพญานาคสี่ตระกูลเนาะค่ะอ่าลาวข้ามโขงเนาะค่ะงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ
เป็นครั้งแรก
แทนค่ะเป็นครั้งแรกนะคะ ของแสงทองพารวยนะคะที่ได้มาจุดธูปขอโชคขอลาภปู่นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปจุดธูปขอโชคปู่กันเลยค่ะ
ครับผมตามมาครับพี่น้องครับ
ตามมาเลยค่ะ
ตามมากันครับพี่น้องครับตามมากันครับ
ไปยืนน้ำกันดีความผมเฉพาะเจ้านะ
บอคนดี
เอาไปเลยบ่
เนียน
ถวายปู่นี่นี่บ่นึ่งไหน
แม่จุดนี้แหละ
ไปมันแดดข้างล่าง
มองห่างก็ได้ปุ้ย
บางทีเก้าแล้วป่ะครับบางทีมันดีก่อนเห็นงูบ่
พี่น้องครับตั้งจิตอธิษฐานไปในกันครับพี่น้องครับ
ลมดีเนาะ
อะไรไม่
ลมดีเลย
น้ำบ้านเลยมันบอกบ้านเราตรงกอง
พี่น้องครับตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานไปเน้นพร้อมกันครับพี่น้องครับ
ต้องคิดอธิษฐานมาด้วยกันนะคะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ลูกหลานเนี่ยเดินทางมาขอโชคขอลาภ ปู่พญานาคสี่ตระกูลนะคะ ลาวพัฒนาข้ามโขง งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็ให้ปู่พญานาคทั้งสี่ตระกูลนี้เปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงาน ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
มื้อนี้ลูกก็บ่ได้มาลบหลู่เนาะลูกก็แบบว่าขอโชคขอลาภขอบุญบารมีปู่ทั้งสี่ตระกูลเนาะค่ะจะได้ทักท้วงลูกหลานเด้อสิ่งใดลูกหลานเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัย สาธุ
โอ้ผ้าแดงก่อน
นี่เรามีผ้าแดงเขียนชื่อ มาฝาก ไว้กับปู่ด้วยนะคะเนาะ
ครับ พี่น้องครับ
โอ้ โห
งวดแรกโผล่ไว้
ครั้งแรกเนาะค่ะ มาฝากชื่อไว้กับปู่ฝากดวงไว้กับปู่เด้อขอให้เฮงขอให้ปัง ให้มีโชคมีลาภ หอมจังเลย
ไม่ล่ะ เอ้าทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่มันถึงอยู่แล้ว
บอ
สาธุ
ถ่ายบริเวณนอก
วันนี้ลูกหลานเนี่ยมาเดินทางมาขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง ปู่พญานาคทั้งสี่ตระกูลขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้แตกสามตัวตรงๆหวยลาวพัฒนาข้ามโขงงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอบารมีปู่ทั้งสี่ตระกูลนี้ เปิดโชคเปิดลาภ ให้กับลูกหลาน เอฟ ซี ทุกๆคนที่เขามาเห็นคลิปนี้นำด้วยค่ะสาธุ ร้อนเลย
นิ้วลมนี่มันต้องดีๆเนี่ย
พื้นนี่ก็ฮ้อนจด
ครับพี่น้องครับ เป็นยังไง
เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปเนาะ อืม
เป็นยังไงบ้างแสงทองพารวยมาครั้งแรก
ค่ะครั้งแรกก็ ดีใจเนาะค่ะเหมือนปู่จะให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ
อืม
เนาะ
ตามความรู้สึกใช่ไหม
นะคะค่ะคนคนคิงลุกค่ะพี่น้องค่ะ
โอ
มาครั้ง้แรกเนาะค่ะสงสัยปู่จะให้โชคให้ลาภค่ะให้สามตัวตรงๆเนาะลาวพัฒนา อ่างวดมืออื่นเนาะสองพฤษภา
ครับ
หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิไป ลาวนำก็ได้เนาะค่ะ
ไปไทย
มืออื่นเออเอ่ยไปไทยนำก็ได้ค่ะมืออื่นค่ะ
ไป
ไปไทยก่อนแล้วก็ไปลาวก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
พอจะได้มีค่ารถ
แมนค่ะ
ไป
ไปลาวไปเพื่อนบ้านเฮาเนาะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเฮารอลุ้นเลขธูปนะคะพี่น้องค่ะ
ไป ไปเชียงบานเนาะ ครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับพี่น้องครับลุ้นตัวเลขไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ตัวแรกวิธีชาวบ้านว่าเป็นตัวอะไร
เราจะเป็นแปด
แต่บ่ รูปรวยรวยรวย ขอให้รวยสมใจด้วยค่ะพี่น้อง เราก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะ
โอ้สามสาม
วิธี ทำเป็นแค่แนวทางก็ให้พี่น้องโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนำเนาะ
เอาไงพี่ ครับ ครับวิจารณญาณในการเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
พี่น้องมาเห็นพี่น้องมัก พี่น้องกระจัด
พี่น้อง แม่น
น้องพี่น้องมาเห็นทำมากเขาผ่านไปเนาะอย่าว่ากันเนาะ
แม่นค่ะ
เขาก็บอกว่าเด็กเสียวตัวใดดอก
แม่นค่ะ
แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
แม่น
เพื่อ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะฮ้อนทำได้เฮาก็มาค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ ครับ ขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะ
ให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายน้ำในเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ครับพี่น้องครับเพื่อจะมีแนวทางดีๆว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย
แม่น
แนวทางเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ครับพี่น้องครับพี่น้องกด กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ พี่น้องมักพี่น้องก็จัดเนาะ
ครับผม
บ่มักก็แค่เดือนผ่านนะคะพี่น้องเฮาก็
วันนี้เราก็มาที่
วัดบ้านโนนกลางค่ะ
วัดบ้านกลางพี่น้องครับ ตำบล
เมืองจันทร์
เมืองแก่นอำเภอเมืองแก่นจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ค่ะ
กับปู่พญานาคสี่ตระกูลนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เพราะเขาเคย เคยมาขอแล้วเนาะแต่
ครับ
กับพ่อเดือน
ครับ
ค่ะ
สองสองงวดติดเลย งวดนี้แสงทองพารวย
ปู
จะให้
มาครั้งเดียว
สามงวดติด
ค่ะมาครั้งแรก
เนาะ
ปู
สาธุ
ให้สามงวดติดเนาะ
ครับ
ตัวแรกสามชัดเจนเนาะ
ชัดเจน ค่ะ
ตัวที่สองกันนะครับ
ค่ะสาม คือเป้าอันนี้เขียน
มันบ่ติด
บอก มึงว่าเห็นหน้าปูอยู่
เอาให้ แสงทองพารวยจุด ธูปมงคลคอนี่ไม่ช้าทุกรอบเลยเนาะ
อืม
อืมใจเย็น
อื
ปู่แกจะใจเย็นใจเน้นๆชัดเจนชัดเจน
ม เลขอะไรเนาะชอบเลขอะไรครับ
ศูนย์
นี่บอสุดกับเก่านะ
สามศูนย์นี่มันวันไหนวันหนึ่งมันต้องออกให้ได้นะสามศูนย์
เออเนี่ย
มาทุกรอบเลยเนาะ
จุดหลายที่แล้วเนาะ
ใช่
หลายที่ก็มีแต่สามศูนย์ไป
มีสามศูนย์ครับ
อืม
ภูเขา
สามศูนย์
ก็สามศูนย์เก้า
อืม ติดแต้มเดียวเนาะเมื่อวานเนาะที่ภูเขาเนาะ
อืม
นี่จะเป็นแปดแล้วบ่
ภูเขาบอกเก้าศูนย์มันออกเก้าหนึ่งเนาะ
ใช่ ไม่ใช่จะเป็นแปดแล้วบ่
ศูนย์ไม่ศูนย์ศูนย์แล้วเข้า
หรือเก้า ไม่จะออกให้ได้เลยเนาะเก้าสามเลยเนาะ
อืม
เออนานแล้วนะนี่ไม่ยอมบอกเลย พี่น้องก็ธรรมักก็ไปรัฐบาลไทยเฮาก่อนเนาะ
แม่ค่ะ
ไปตามไทยก่อนเลยพรุ่งนี้สี่โมงเย็นครับพี่น้องครับ แล้วก็ตาม
สี่โมงเย็นรู้ผล
นะ
สี่โมงเย็นแล้วรู้ผล
เออแล้วก็ตามไปด้วยตามเราคำโค้ง
แม่นค่ะ
สองทุ่มครึ่ง
แม่นค่ะ ไม่ใช่แปดนะบอก
อืม แม่
ไม่แปดก็เก้า น่าจะแปด เลขชัดเจนเนาะ
แปด
อืม คือว่าเลขชัดเจนนี่บางคนเขามาจุดเขายังไม่ไหม้เลยเห็นไหม
อืม จังไงครับของอังเล็กขอให้เขาสามตัวตรงๆเด้อ <coughs> ตัวที่สามแตงต้องมาโรยอยากให้เป็นอะไรอ่ะ
ศูนย์
ขอปูดิ ศูนย์ได้ไหม
อืม
รวยรวย
รวยสมใจเนาะมืออื่น รวยทั้งไทยรวยทั้งลาวนะมืออื่น ช้ามากเลย ปู่บอกใจเย็นๆ ปู่ทดสอบความอดทน <laughs>
ขนาดคำพอนี้ก็ยังหอนอยู่เนาะ ขนาดค่ำ หาโมงเย็นกัน
ยัง
เขา
แดด
แดดเปรี้ยงอยู่เนาะ
ยังหอนอยู่
เปรี้ยงๆแล้วนะครับเนาะ
เขายังหอนอยู่
อืม แดดประเทศไทย
ลุ้นตัวที่สามลุ้นตัวที่สาม เป็นอะไรนะแทงทองพรวยบอกว่าเป็นอะไรนะ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
ทีนี้ชาวบ้านชอบตัวไหน
เก้า
เก้า เรียบวิถีเรียบง่าย <laughs>
ผมชอบหนึ่งนะ
ชอบหนึ่งวะ
ครับพี่น้องครับลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันครับพี่น้องครับว่าจะเป็นตัวอะไรแสงทองพารวยบอกว่าศูนย์ วิธีชาวบ้านบอกว่าเก้า
นี่คือเป็นหก คุณเมซี่ศูนย์นี่ลีละบันนั้น
วิธีเรียกง่ายบอกว่าหนึ่ง อ่าครับพี่น้องลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องลุ้นไปด้วยกัน
หกเรียบร้อยนะครับหก
หก หก
เอาละหน่อยไม่เท่าไหร่
อืม
สาม
สามแปด
ฮะ
สามแปด
หกก็กลับได้เนาะ
อย่าพึ่ง
งามงาม
ถ่ายอีกตัวหนึ่ง
อืมกลับไป
หกเป็นเก้าก็ได้
อื ม
เดี๋ยวมันยังไม่ชัด
โอ้ชัดชัดมากเลยตอนนี้
ให้ชัดเจนก่อน
ไม่รู้จะชัดไปถึงไหนแล้วครับหกแล้วครับ
มองเนาะ
หก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
สามแปดดอกสาธุเด้อ
อุ้ย
กลับหัวก็เก้าแปดสาม
งามนะ อืม
หกกับเก้าเขาตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
อ่าให้กลับหัวกลับหางก็อ้าว
อืม
โอ้ตัวเลขงาม
สามแปด
เดี๋ยวเราเรา
แล้วก็สามหก
เราสรุปตัวเลขนะครับในทูปสาม
ครับ
ฮะ
แปดหกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราตาม
เออ
ตามสั่งให้แสงทองพารวยสรุปให้กับ เอฟ ซี ได้ ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นหนูนะหนูเอาผ้าแบบชุบน้ำแล้วเสร็จแล้วก็ปิดเครื่องเลย
แสงทองพารวยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ชอบไหมตัวเลข
ชอบค่ะถูกใจมาก ถูกใจตัวเลขที่ปู่ให้มากเลยค่ะ ถือว่าตัวเลขสวยงาม
เครื่อง เครื่อง มันสักพัก ของหนูเป็นประจำ
เริ่ม
ครับพี่น้องครับหลังจากแสงทองพารวยจุดธูปได้สามตัวตรงๆ
ค่ะ
ให้แสงทองพารวยสรุปให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังได้ชัดเจนนะครับผมเชิญครับผม
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็สิมาสรุปเนาะค่ะสรุปเลขธูปเนาะคะที่เราจุดธูปขอโชคขอลาภปู่พญานาคทั้งสี่ตระกูลได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ธูปที่เราจุดได้เนาะค่ะก็ได้สามแปดหกเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะอาจจะเป็นสามแปดเก้าก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะถ้าตัดออกมาก็เป็นสามแปดแปดหกสามหกเนาะค่ะหรือจะเป็นแปดเก้าสามเก้าก็ได้เนาะ
มันนี่ก็ลืมมัน
ค่ะพี่น้องมาก
ครับ
ตอนนี้ต้อง
พี่น้องกันจัดนะคะพี่น้องคะ
ครับ
ลาวพัฒนาเนาะคะงวดประจำวันที่สอง
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
ค่ะแคบนะคะแคบ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ่าเลื่อนขึ้นอีกนิดนึง ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แสงทองโมโลจุดธูปได้สามแปดหกครับพี่น้องสามแปดหกแล้วก็ตัดมาได้สามแปดแปดหกและสามหกนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเราครับผมวันที่
ค่ะ มันคืออ่าเล่า
สอง
สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เราไปตำไทยก่อนเนาะ
อ่าตามไทยก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปตามลาวเนาะ ค่ะการออกตามไทยหรือตามลาวงวดนี้นะพี่น้อง อ่าแสงทองพารวยกับสิซื้อเมจีไหมเนาะค่ะ
ขาดแคลนเมจีพี่น้องเอ้ย
ค่ะขาดแค่นะคะพี่น้องค่ะขาดแค่เมจี
เมจี เอฟ ซี ตอนไหนตีจะบริจาค บริจาคเมจีกับกระดาษกับบอกเลยเด้อครับพี่น้องครับ โอ้
ขาดแคลนข้างเนาะ
ขาดแคลนจะได้เกินพี่น้อง
ค่ะ
แค่ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แค่นั้นเนาะ
นายก
ค่ะ
แล้วเขาเขาเข้ามาดูดี
เข้าก็
นี่ค่ะ
ขึ้นไปเลย
ชัดเจนบ่
พออีกน้อยนึง อ่าพี่น้องครับแคปแคปแคปเลยพี่น้องแคปเตรียมแคปแคปแคปเลย
ค่ะ ชัดจ้ะค่ะ
สามแปดหกสามแปดแปดหก
ค่ะเลขสวยเนาะ
สามหก หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าว
แอบนะคะวิธีเรียบง่าย เฮงๆปังๆเนาะ
ครับ
ถอยอีกนิดนึงหันมาทางนี้อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
โอเคครับ
ขอรอบนี้สัก
อีกรอบหนึ่งเนาะ
สักสามสิบวิ
ค่ะโอเคไหมคะ
โอเคก่อนรอแป๊บนึง
ลมเย็นสบายเลยเนาะ
อ่า
กับ
อ่าหอยแสงทองพารวยให้พร เอฟ ซี หน่อย
ค่ะ ค่ะนี่แสงทองพารวยก็ขอบุญบารมีปู่พญานาคทั้งสี่ตระกูลเนาะค่ะและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ณบริเวณนี้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี นะคะที่ได้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆหวยลาวพัฒนากับหวยไทยเฮานะคะมื้ออื่น สองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิธีเรียกง่ายก็ต้องขอขอบคุณแสงทองพารวย
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับที่มาตามมาแนวทาง ข้ามโค้งและรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องครับวันที่สองเมษายนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ก็ให้เฮงๆเนาะ
ขอให้ พี่น้องเอ่อที่เขามากดไลค์กดแชร์ที่ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี เนาะ
แมนค่ะ
เอฟ ซี ที่เขามากดไลค์กดแชร์นะครับบ่มี เอฟ
ค่ะ
ซี เขาก็
บ่มีช่องเนาะค่ะ
ไม่ไม่ไม่
บ่มีมือนี้เนาะ
ไม่มีมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยตื่นตันใจหลายพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องครับก็ฝากไปนำนี้ด้วยครับ
แมนค่ะ ครั้งแรกนะคะของแสงทองพารวยเนาะค่ะ
ครับเป็นครั้งแรกของแสงทองพารวยที่มาจุดธูป
แมนค่ะ
ขอพญานาคปู่พญานาคสีตระกูลนะครับพี่น้องครับอย่างไรก็ขอให้พี่น้องเข้า
ค่ะ
เฮงๆปังๆเนาะ
ถูกสามตัว
ค่ะ
เฮงๆปังๆร่ำรวย
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
เฮงๆปังๆรวยๆสาธุสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุครับ